ยางพาราไทยสู่สากล
การทำสวนยางแบบอารยเกษตร หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การให้ปุ๋ยวันนี้ใช้โดรนได้
ถ้าให้ทุกคนคิดถึงยางพาราจะคิดถึงอะไรกันคะ ถ้าหากว่าเราคิดถึงก็คงจะคิดถึงหมอนนี่ใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบความนุ่มๆนะ หรือจะเป็นเตียงเป็นที่นอนนอนแล้วก็คือนุ่มสบาย เหมาะสมกับสรีระของเรา หรือจะเป็นนี่ค่ะ เป็นหมอนข้างนะคะ แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่ายางพาราเอาไปทำนี่ได้ค่ะ นี่คือหมวกนิรภัยที่ทำจากยางพาราจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เห็นที่เป็นสิ่งรอบตัวเรานะคะ ยังมีอีกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์นี่คงเห็นได้ชัดเจนว่ายางรถยนต์นี่เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่ายางพาราของไทยมีคุณภาพมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ ผู้มีส่วนสำคัญมากที่สุดเลยก็คือการยางแห่งประเทศไทย ที่จะนำพายางพาราของไทยไปสู่สากลค่ะ
ถ้าพูดถึงยางพาราก็ต้องการยางแห่งประเทศไทยค่ะหน่วยงานสำคัญระดับชาติที่ผลักดันและดูแลยางพาราไทยให้มีคุณภาพได้มาตรฐานรวมถึงดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางให้มีความรู้ได้รับความเป็นธรรมสนับสนุนนวัตกรรมและเงินทุนในการปลูกยางพาราให้ได้น้ำยางคุณภาพสูงในปริมาณที่เพิ่มขึ้น แล้วรู้ไหมคะว่ายางพาราไทยเรานี่มีคุณภาพติดอันดับต้นของโลกขณะบริษัทต่างชาติยังเลือกยางพาราของไทยไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้มาตรฐานระดับโลกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการรักษามาตรฐานและคุณภาพให้ยางพาราไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
วันนี้เนี่ยการยางเนี่ยทำการส่งเสริมการปลูกยางเนี่ยต้นน้ำเนี่ยใช้ศาสตร์3ศาสตร์นะครับเรียกว่าการทำสวนยางแบบอารยเกษตร ศาสตร์ตัวที่1ก็คือเรื่องของศาสตร์สากล ศาสตร์สากลวันนี้เนี่ยเกษตรกรที่จะไปปลูกยางเนี่ยต้องรู้แล้วว่าดินของตัวเองมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เท่าไหร่ พันธุ์ยางที่เหมาะสมกับพื้นที่ตรงนั้นควรจะเป็นพันธุ์ยางอย่างไร การให้ปุ๋ยวันนี้ใช้โดรนได้นะครับศาสตร์เหล่านี้เป็นศาสตร์สากลซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้ว ตัวที่2ที่การยางเจอนะครับเราก็คือเราเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านหรือศาสตร์ชุมชนมีการใช้พื้นที่นานะปรับปรุงพื้นที่นาจนกระทั่งปลูกยางได้และเปลี่ยนรูปแบบการเก็บเกี่ยวใช้ฮอร์โมนเอทิลีนแล้วก็ใช้ระบบเจาะร่วมกับการให้น้ำนะครับตัวสุดท้ายเลยนะครับที่ต้นน้ำเนี่ยเรากำลังอธิบายเกษตรกรว่าคุณต้องใช้ศาสตร์พระราชาในการดำรงชีพก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การทำสวนยางคุณมีรายรับเท่าไหร่คุณมีรายจ่ายเท่าไหร่สุดท้ายต้องมีเหลือ
ปัจจุบันทั่วโลกมีความต้องการใช้ยางพารามากถึง 15 ล้านตัน แต่ผลิตได้เพียง 14 ล้านตัน นี่จึงเป็นโอกาสของไทยที่จะเพิ่มปริมาณการผลิตเพื่อส่งออกและครองเจ้าตลาดค่ะ ซึ่งการเจาะตลาดส่งออกไปสู่สากล จะเป็นส่วนสำคัญให้เศรษฐกิจจากยางพาราไทยยั่งยืนมากยิ่งขึ้น โดยตลาด EU เป็นหนึ่งตลาดที่พร้อมรับยางพาราอีกมากและเสนอราคาที่ดีด้วย
นะอย่างวันนี้ทุกคนทราบนะครับว่ายางส่วนหนึ่งเราก็ส่งไปยุโรปนะยุโรปกำหนดว่ายางเนี่ยจะต้องเป็นมาตรฐาน EUDR ที่เรียกว่า EU Deforestation Regulation เนี่ยก็คือยางจะต้องไม่มีการบุกรุกป่านะยางจะต้องไม่ทำผิดกฎหมายแรงงานของประเทศนั้นๆเรื่องการใช้พื้นที่และสิ่งที่สำคัญต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ว่า ยางที่ไปผลิตเป็นยางล้อเนี่ยนะครับเส้นส่งออกไปที่ฝรั่งเศสเนี่ย ในยางล้อเส้นนี้ต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ามันมาจากประเทศไทย ตรงไหนพื้นที่อย่างไร วันนี้เนี่ย เราได้ทดลองซื้อขายแล้วหลายๆบริษัทเลยนะ เอกสารในการตรวจสอบย้อนกลับในวันนี้สามารถ ยืนยันได้ว่าเราสามารถตรวจสอบได้
แอนรู้สึกว่าแอนภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ยางพาราของไทย มีคุณภาพได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะคะ แล้วก็ไปทำผลิตภัณฑ์ได้มากมาย ดังนั้นถ้าหากว่าเกษตรกรไทยของเรารวมถึงผู้ประกอบการรักษาคุณภาพแบบนี้เอาไว้ แอนมั่นใจเลยค่ะว่ายางพาราไทยเรานั้นจะยืนหนึ่งในตลาดสากลค่ะ